สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนั้นคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน ของคนที่คิดทำลายล้างคุณภาพชีวิตของคุณ นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของขัดขวางการทำงานของคุณ ขัดขวางชื่อเสียงนะคะ ความสำเร็จของคุณ เขาจะได้รับผลกรรมหรือว่าวิบากกรรมอย่างไร หรือว่าคนคนนี้นะคะ คิดไม่ดีกับคุณนั่นแหละนะคะ ทุกๆเรื่องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนแบบเนี้ย เขาจะได้รับผลกรรมยังไงบ้างนะคะ หรือว่ารับไปแล้วเนาะ สมภารพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ขอตรวจสอบลัคนาราศีนะคะ ความโดดเด่น สั้นคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก เอิร์ธธาตุดินพฤษภกำกรนะคะ เจมินาราศีมิถุนธาตุลม ยูเรนัสธาตุลมมิถุนกุม ซักไซเตเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกรนะคะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สิบสาม ยี่สิบ เก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก หนึ่ง และสามนะคะ หรือว่า ท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณ พลังงานของคุณ ถ้าตรงนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ เรามาตรวจสอบนะคะ วิบากกรรมของคนที่คิดทำลาย คุณภาพชีวิตของคุณ ขัดความ เออ ขัดขวางความสุขความเจริญของคุณ ขัดขวางนะคะ ความสำเร็จ หรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ได้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย ขอดูสาเหตุของการที่ทำไม ตัวของคุณต้องเจอคนแบบนี้ ทำไมต้องเจอพลังงานแบบนี้นะคะ เกิดมาจากสาเหตุอะไร แวดวงสังคมนะ กลุ่ม ที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยเนี่ย เป็นสังคมแบบไหนนะคะ สาเหตุของการเจอ คนที่มาขัดขวาง ความสำเร็จของคุณ คุณภาพชีวิตของคุณ ไหนครบหรือยัง ครบแหละนะคะ The Emperor พลังงานของคุณ มีลักษณะของความเป็นผู้นำ หรือว่า คุณนะคะจะต้องไปเจอลักษณะของคนที่เป็นหัวหน้างาน ที่บ้าอำนาจ นะคะ บ้าการแสดง เนาะพวกนาร์ซิสซิสต์พวกใช้อำนาจข่มขู่คนเอ่อคนอื่นเบ่งกล้ามนะคะกล้ามแขนกล้ามขากล้ามก้นก็ว่าไป ก็รู้สึกว่า ตัวของคุณเนี่ยจะไปเจอคนแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะคะซึ่งจะแสดงออกถึง การมีพลังอำนาจ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตกว่าและคุณก็อาจจะเป็นผู้น้อยก็ได้หรือว่าคุณอาจจะเป็นเอ่อหัวหน้างานแต่มักที่จะไปเจอลูกน้องที่แบบ มีความอยากจะสูงนะเทียบเท่ากันกับคุณก็ได้สลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะแต่นะโดดเด่นตรงที่ตัวของคุณเนี่ยจะไปเจอคนที่บ้าอำนาจนะออกคำสั่งสั่งการ นะแล้วก็ไม่เกรงกลัวใครเป็นคนที่แบบใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างเนี่ย รุนแรง นะคะข่มขู่ หรือว่าจริงจังเด็ดขาดชัดเจน จนทำให้ตัวของคุณรู้สึกว่านะถ้าหากคุณไปเจอคนแบบนี้บ่อยๆคุณรู้สึกว่าเขาใช้อำนาจ ไปในทิศทางที่มันเหมือนกับบางทีก็พูดแรงจนเกินไป บางทีก็บ้าอำนาจบางทีก็แบบมีความรู้สึกเห็นแก่ตัวนะแล้วก็ทำให้คุณแบบ อาจที่จะ ไม่ค่อยจะกล้าต่อกรกับเขาด้วยนะคะเนี่ย The Emperor พลังงานของคนที่ใช้อำนาจบ้าอำนาจ นะคะมีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง แล้วก็ นะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตกว่า นะคะแล้วก็ไม่เกรงกลัวใครเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องได้ แล้วก็ยังไปเจอการกระทำคำพูดที่ค่อนข้างแบบตรงขวานผ่าซากนะคะชัดเจนตรงไปตรงมาเด็ดขาดจริงจัง นะคะสั่งชอบออกคำสั่งด้วย นะคะ เออเถียงไม่ได้เลยนะชอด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 ฟันโชะฟันเชะนะไม่มีช่องว่างให้คุณได้เข้าไปแทรกเลยเนี่ยพลังงานของคนที่เอาแต่ใจตัวเอง นะคะนั่งเบ่งอำนาจ นะคะเอามือเท้าเก้าอี้อยู่เนี่ย บ้าอำนาจด้วย นะส่วนตัวตัวของคุณเนี่ย เป็นเด็กนะพลังงานของเด็กเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะคะอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารักอัธยาศัยดีนะเขาออกคำสั่งเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเชื่อฟังหมดทุกอย่าง พอเหมือนเราโดน โดนสั่งโดนบอกบ่อยๆแล้วนะคะ หรือว่าโดนต่อว่าโดนพูดบ่อยๆแล้วเนี่ย เราเริ่มรู้สึกเราอึดอัดอ่ะ เราไม่ไม่น่าที่จะมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือว่าเจริญก้าวหน้าในสถานที่แห่งนี้ นะคะ ที่ทำงานแห่งนี้ หรือว่าอาจจะเหมือนกับคิดว่าเขาเนี่ยล้ำเส้นจนเกินไป ใช้อำนาจบ้าดีเดือดจนเกินไป ไม่เคารพสิทธินะคะ ความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น จนทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะต่อกรเสียเวลากับคนคนนี้นะ เวลาพูดก็พูดแรง นะ ไม่หักไม่รักษาน้ำใจนะคะ ทำลายน้ำใจคนอื่น ทำลายความรู้สึกของคนอื่น นะ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ ต้องให้ได้ดั่งใจด้วยนะ ก็ เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือแบบเรียกว่ารับเอาพลังงานลบๆอ่ะนะคะ พลังงาน toxic ความคิดลบๆ อคติต่างๆนะคะ เป็นคน toxic ก็เลยเหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันจะกลายเป็นคนเดียว คนแบบเดียวกับเขาไปหรือเปล่า เอาแต่ใจตัวเองไปหรือเปล่านะคะ เวลาที่กลับมาบ้านเนี่ย ก็อาจจะเผลอที่จะใช้ ลักษณะนิสัยคำพูดนะคะ เรียกว่า พูด เหมือนขวานผ่าซาก พูดกับคนที่บ้านไม่ดีนะ จากที่เคยเป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดีนะ ก็กลายเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่เกรงใจคนอื่น ไม่เกรงใจคนในครอบครัว นะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเกิดรู้สึกว่า เฮ้ย แม้คนคนนี้อ่ะ เขาจะมีอำนาจวาสนา นะ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่าคุณ แต่เขาควรที่จะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ ควรที่จะมีในเรื่องของการที่น้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่นนะ นะ ไม่ใช่จะใช้อำนาจครอบคลุมจักรวาลมันก็ไม่ใช่นะคะ คุณก็ไปเจอพลังงานของคนแบบนี้ คนที่คิดทำลายล้างคุณ นะ ไม่อยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จหรือว่า เอ่อ ก้าวนะ เจริญก้าวหน้ามากกว่าคุณนั่นเองเนาะ นี่คือพลังงานของคนแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอยู่สูงกว่าเหนือกว่าก็ยังมีความที่แบบเออ ก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ ควรที่จะมีเหตุและก็ผล นะ ในการที่แบบจะแสดงออกความคิดเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เนาะ คนแบบนี้ เขาใช้อำนาจบ้าอำนาจข่มขู่คุณนะคะ คิดว่าตัวเองถูก ถูกต้องเสมอนะคะ หรือว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแบบเนี้ย คนแบบนี้เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร วิบากกรรมยังไงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขา นะ รับกรรมหรือยัง เอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้ทำแบบนี้เพื่อตัวเอง อะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกัน คนคนนี้นะคะ คนลักษณะนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง เขาได้รับผลวิบากกรรมอย่างไรบ้างนะคะ ได้รับหรือยัง เขาใช้คำพูดไม่ดีนะคะ ใช้อำนาจข่มขู่คุณ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับเขาว่านะคะ เขาอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีพลังงานของความ ความดีงามที่อยู่ในตัวของเขาอยู่ บุญกุศลที่เขาเคยสร้างไว้ในอดีตก็ยังคอย ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาเขาอยู่นะคะ เขาก็ยังมีในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าคือจะทำอะไร จะทำสิ่งใดนะ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จ ชื่อเสียงก็ยังพอมีอยู่นะคะ ยังพอมีกินมีใช้อยู่ ประสบความสำเร็จอยู่ร่ำรวยมั่งคั่ง เพราะบุญเก่าบารมีเก่าสนับสนุนเกื้อกูลเขา แต่อีกไม่นานตัวของเขาจะได้พบเจอกับวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งไม่มีใครที่จะหลีกหนีพ้นนะชะตากรรมชีวิต วิบากกรรมชีวิต The Wheel of Fortune กลับหัว กงล้อแห่งโชคชะตา เมื่อเขาไม่หมั่นสร้างบุญกุศลอ่ะ มันเป็นการที่แบบเหมือน เรียกว่า เอ่อ ทำถนนหนทางอะไรเงี้ย ถ้าไม่ต่อให้ถนนยาวออกไปเรื่อยๆ บาปมันก็วิ่งตามทันเขานะคะ เรียกได้ว่าถ้าเขาสร้างวิบากกรรม สร้างเวรสร้างกรรม อยู่เรื่อยๆ แต่ไม่เติมบุญเข้าไปนะคะ บาปกรรมตรงนั้นมันก็ถึงตัวเขาอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถที่จะต้านทานบาปกรรมนั้นได้นะคะ เรื่องที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะถูกผู้คนไม่ให้ความเคารพนะคะ หรือว่าเกลียดชัง เออ แม้จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่จะถูกผู้น้อยนะ หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าคนที่เขาแบบมีความอยากจะได้เป็นเพื่อน อยากจะได้เป็นแฟน อยากจะได้เป็นคนรัก เขาจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่สมหวังนะคะ จะไม่เจอมิตรภาพที่ดี นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอนะคะ วิบากกรรมของคนที่คิดทำลายล้างชีวิตของคุณ และสิ่งที่เขาจะต้องเจอ ไม่ว่าเขาจะพยายามที่จะมองหาหนทางนะ ที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขา ไม่มีใครจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเขาได้ นะเขาจะหลีกหนีไม่พ้นสถานการณ์นั้น นะเขาไปขอความช่วยเหลือจากใครไปขอร้องจากใครนะคะแม้จะเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเขาบุคคลที่เคยรักเขาพ่อแม่ของเขาญาติพี่น้องของเขาคนที่เคยสนับสนุนเขาเพื่อนรักของเขา ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ เขาจะต้องอดทน เขาจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านั้นเอง นะคะเขาจะต้องทนทุกข์ทรมาน เจอสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณไว้ นะวิบากกรรมเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้นะกรรมใครกรรมมัน นะคะทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมจะช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่นะการที่ได้เติมบุญเข้าไปนั่นแหละนะเติมบุญบ่อยก็มีการที่แบบเจอเจอกรรมช้าหน่อย แต่ถ้าหยุดเติมบุญใช่ไหม นะคะตัวของเขาก็จะได้เจอวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างที่จะสร้างความทุกข์ทรมานใจ นะความเครียด ความขุ่นข้องหมองใจชีวิตที่นะคะต้องเหมือนกับว่าคือ จะต้องมีคนนะมา มาหยิบยื่นช่วยเหลือแต่ก็ มองหาใครก็ไม่สามารถที่จะมองหา หนทางได้นะคะคือจะไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ จะไปพูดให้ใครฟังก็ไม่ได้ไม่มีใครช่วยเหลือเขาแม้กระทั่งคนที่เป็นครอบครัว พ่อแม่คนสนิทนะคะก็ยังช่วยเหลือเขาไม่ได้เลย สิ่งที่จะช่วยเหลือเขาได้คือการสำนึกนะคะสำนึกในบาปบุญคุณโทษ ที่เขาทำนั่นเองถึงจะทำให้ตัวของเขาเนี่ย มี สภาวะของความมั่นคงในด้านของจิตใจได้นะคะคือหลีกหนีไม่พ้นละนะคะกรรมมันมาถึงตัวแล้วนะคะมันอยู่ที่มันสร้างกุศลมันเติมบุญหรือเปล่า นะเมื่อกรรมมันมาถึงวิบากกรรมมาถึงก็ต้องยอมรับชะตากรรม คนที่คิดร้ายทำลายล้างชีวิตของคุณเนี่ย เขาอะ มีความตั้งใจนะ ตั้งใจที่ทำลายคุณเลยแหละนะคะมันเป็นความตั้งใจมันเป็นความโกรธเกลียดชิงชังเครียดแค้นต้องการให้คุณล่มจมนะต้องการให้คุณแบบเอ่อเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเรียกได้ว่าถูกทำลายล้างแล้วตัวเขาจะได้มาเฉิดฉายตัวเขาจะได้โดดเด่นกว่าคุณเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของเขาอะที่เขาต้องการที่แบบทำให้คุณ ล้มนะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงทำลายชื่อเสียงของคุณทำลายผลงานของคุณทำลายความเชื่อมั่นนะคะทำลายเอ่อความเก่งความฉลาดนะคะทำให้คุณเสื่อมในเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จ และนะขัดขวางในเรื่องของการเงินด้วยท้ายที่สุดแล้ว สิ่งตรงนั้นนะความมืดบอดนะความคิดที่ชั่วร้ายในใจของเขามันกลับเป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาเมื่อ เขาหยุดสร้างกุศล หรือว่าบุญที่นะคะเป็นเกราะป้องกัน ในเรื่องของพลังงาน ม่านหมอกบางอย่างนะคะ มันแตกสลาย ตัวของเขาก็จะต้องเหมือนกับว่าหมดในเรื่องของวาระของความสุขของชีวิตแล้วนะคะ ต้องมาเจอวิบากกรรมแล้ว เห็นไหม ทำอะไรก็ต้องได้สิ่งนั้น นะ แม้จะพยายามที่เหมือนกับว่า เฮ้ย สำนึกผิด นะ แต่ช้าไปไง ทำไปแล้วนะคะ เออ เพิ่งมารู้สึกตัวว่า เออ เคยทำร้ายคนนั้นคนนี้ เคยพูดจาไม่ดีกับคนนั้นคนนี้ไปสำนึกผิด แต่สิ่งที่ทำลงไป ทำให้คนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงไปแล้ว ทำให้คุณนะ ตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้ว ทำให้ครอบครัวของคุณล่มจมไปแล้ว ทำให้ของคุณครอบครัวของคุณแตกสลายไปแล้ว การเงินการงานความมั่นคงในชีวิตของคุณ นะ ล้มเหลวไปแล้ว เพิ่งมาสำนึกได้ ก็สายไปเสียแล้ว คิดจะกลับมานะคะ กลับมาทำบุญเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของวิบากกรรมไม่ได้นะ เออ นะคะ ต่อยอดบุญไม่ทัน เป็นการที่แบบเหมือนละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปนะ สำนึกต่อบาปบุญคุณโทษต่างๆ แต่ยังไงซะ วิบากกรรมจ่อตูดแล้วอะนะคะ เรียกว่าจ่อแล้ว ก็ต้องยอมรับชะตากรรมชีวิต ต้องทนทุกข์ทรมาน นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุมเลยนะคะ บอกว่าหยุดก่อน ด่านนี้ฉันไม่ให้เธอไป นะ ขัดขวางในเรื่องของอาชีพการงาน ขัดขวางในเรื่องของการเงิน นะคะ ถูกขัดขวางในเรื่องของความสุข คนในครอบครัว พอการเงินการงานเขาถูกขัดขวาง ชีวิตครอบครัวก็จะไม่มีความสุข จากที่เคยแบบ เอ่อ มีครอบครัวนะคะ มีความสุข เนี่ย เหมือนเขาขัดขวางคุณนั่นแหละนะคะ ขัดขวางรายได้ของคุณที่คุณจะนำมาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัว ตัวเขาก็โดนขัดขวางเหมือนกัน นะคะ จนกว่า วิบากกรรมนั้นจะหมดลงไป นะ เขาจะต้องอดทนฝ่าฟัน นะ ต่อสู้กับความเจ็บปวดความทุกข์ทรมาน ปฏิเสธไม่ได้นะจ๊ะ เออ เป็นการที่แบบ เฮ้ย ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ นะ ทำให้เขาทุกข์ทรมานแค่ไหน นะคะ ก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นแบบเดียวกันด้วย นะ เสื่อมเสียชื่อเสียง เสื่อมลด เอ่อ เสื่อมลาภเสื่อมยศ นะคะ ชื่อเสียงการเงินความสำเร็จต่างๆ นะ จากที่เคยอยู่ที่สูงก็ดิ่งลงมาอยู่ที่ต่ำเดือดร้อน เกิดสภาวะหนี้สิน นะคะ ผู้คน หรือว่าบุคคลรอบข้างครอบครัว ใหญ่มาจากไหน ใครก็ช่วยไม่ได้นะคะ เออ ก็อาจจะต้องแบบ ยอมรับกับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แก้ตัวก็ไม่ได้ด้วย นะ แก้ไขแก้ตัวไม่ได้ ทำบุญทันไหม ไม่ทัน มาทำบุญตอนนี้สำนึกบาปตอนนี้ไม่ทันละ นะคะ ตอนที่ เอ่อ ถึงเวลาที่จะต้องชดใช้วิบากกรรมเนี่ยนะคะ และตอนนี้เวลานี้ขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อย ปัจจุบันนี้เขาเจออะไรแล้วบ้าง สามเหรียญ เขาน่าที่จะมีในเรื่องของการ พูดคุยคบหาสมาคมนะคะมีความรักมีเพื่อนมีฝูง นะมีคนที่รู้ใจมีเพื่อนที่ดี support นะคะดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการงาน แต่ นะคะ คนที่เคยสนับสนุนเขา คนที่เคยช่วยเหลือเขาตอนนี้นิ่งละตอนนี้ไม่สนใจเขา ตอนนี้เกิดนะคะเกลียดชังเขา เกิดไม่ชอบเขา แล้วก็หันไปเข้าข้างคนอื่นแทน หันไป นะสนับสนุนคนอื่นแทนเขาแล้วก็เมินเฉยต่อเขานิ่งใส่เขา หรือนะคะ การเงิน นิ่งนะคะการงานไม่ประสบความสำเร็จ ทำธุรกิจการงานใดก็ล้มเหลวเพื่อนๆที่เคยสนับสนุนเคยร่วมหุ้นลงทุนด้วยตอนนี้ นะคะต้องทำคนเดียวแล้วต้องเหนื่อยคนเดียวนะคะไม่มีใครแบบ คือเพื่อนๆก็เดินผ่านไปผ่านมาเห็นเขาแบกแบกฟืนแบก ไฟเออแบก ไม้หนักนะคะแบกเสาเสาบ้านหนัก นะก็ไม่ช่วยนะเออเพื่อนก็เดินผ่านไปเฉยๆ นะนี่คือวิบากกรรมที่เขาต้องเจอ เคยมีเพื่อนรักเพื่อนรักก็ทรยศหักหลังใส่ร้ายป้ายสี นะคะคนที่เคยรักกันก็กลายเป็นเกลียดกันนะคะเกลียดชังกัน และเขาเจออะไรอีกวิบากกรรม อาชีพการงานที่เขาได้รับเคยหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเคย เคย ถูกยื่นข้อเสนอ นะคะให้ได้รับตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่นะบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเธอหัวหน้างานจะให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเป็นเธอเนี่ยแหละนะคะก็ เหมือนกับว่าดีอกดีใจใหญ่เลยนะคะก็ เหมือนถูกหลอกให้ทำงานอะเหมือนหัวหน้าหรือว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงโตกว่าบอกว่าเนี่ยเธอต้องทุ่มกำลังกายกำลังใจทำงานเต็มที่เลยนะเออเหนื่อยไม่ต้องกลัวเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนอารมณ์เนี้ยเหมือนถูกหลอกใช้อ่ะ เออถูกหลอกใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วถึงเวลาที่จะต้องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะกลับเป็นคนอื่นไป เห็นไหม นะกลับกลายเป็นคนอื่นมารับตำแหน่งหน้าที่แทนนะเหมือนถูกหลอกอ่ะ นะมีปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเอ้ยคนนี้ไม่ใช่ นะคะหัวหน้างานไม่ได้ปลื้มเลยหัวหน้างานหลอกใช้งานเฉยๆ นะนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอ เหมือนถูกหลอกให้ทำงานหนักๆนะคะเหนื่อยแต่ไม่ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่คาดหวังไว้หรือว่ารายได้หรือว่าโบนัสนะต่างๆไม่ได้เลยถูกตัดสินนะให้เป็นคนอื่นไปแต่ถูกหลอกใช้ <laughs> นะคะ นี่คือสิ่งที่คนที่คิดทำลายล้างคุณ คุณภาพชีวิตของเขาก็แย่กว่าคุณเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ยิ่งถูกคดโกง ถูกหลอกใช้ ถูกเอารัดเอาเปรียบต่างๆนานา จิตใจย่ำแย่ นะคะ ก็ต้องเหมือนกับยอมรับสภาพนะคะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเนาะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ